สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อน ไปชมกล้วยกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราไปตัดกล้วยมามีหัวปีมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ ไปเก็บแตงมาทำเมนูอาหารเย็นนี้นะคะ ไปเก็บแตงที่สวนครัวค่ะ สวนหลังบ้าน รับชมกันเลยค่ะเพื่อนๆว่า แตงของเราจะมีลูกใหญ่แค่ไหน นี่ค่ะเพื่อนๆ แตงเดี๋ยวเราจะไปชั่งกิโลดูนะคะว่า แตงจะมีน้ำหนัก สักเท่าไหร่ นี่ค่ะ แตงเก็บมา2ลูก มาชั่งดู นี่ค่ะเพื่อนๆ น้ำหนักของแตงก็อยู่ที่ประมาณ8ขีดนะคะ หลังจากที่เรา นำแตงไปล้างแล้วเราจะนำแตงไปสับค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ส่วนผสมของเราก็จะมีน้ำตาล น้ำปลา ถั่วมะนาว พริก กุ้งแห้ง ก็หอมแดงซอยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสม มาผสมกันค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำปลากับน้ำตาลแล้วก็มะนาวมาผสมกันนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ผสมกันให้ได้อย่างนี้ค่ะ มีน้ำตาล น้ำปลา มะนาว แล้วก็ใส่ชูรสไปสักนิดหนึ่งค่ะ เพื่อให้รสกลมกล่อมนะคะเพื่อนๆ ผสมเสร็จแล้วเราก็ ใส่พริก นะคะเพื่อนๆ เอาพริกมาใส่ผสมลงไป แล้วก็ ใส่ทุกอย่างที่เราหั่นไว้นะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ชิมดูค่ะว่ารสชาติ ได้อย่างที่เราต้องการหรือไม่ แล้วเราก็เอามาใส่ในแตงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เรายังไม่ได้ใส่ถั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาถั่วมาใส่ เพื่อนๆมีมะเขือเทศก็ซอยมะเขือเทศใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ จะได้เพิ่มรสชาติ ให้มีความอร่อยขึ้นมาอีก นี่ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เรา ผสมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ